สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะท่านผู้ชม ก็มันก็คลิป อ่า ไม่สั้นไม่ยาวแล้วกัน ก็คืออัปเดตงานนิดหน่อย ก็ ไม่ตอง ลูกแดด ก้าน ก้าน อาร์ เอ็กเค ชัก ห้าสิบสี่จุดสอง เอ้ย ไม่ใช่ ชัก ห้าสิบสี่จุดสี่ ลืมลืม ชัก ห้าสิบสี่จุดสี่ นะครับ ข้อเดิมไม่ครอบโตนะ ทวงหนึ่งจุด นี่เป็นไง พ้นพ้นนะ ไม่มีติดนะ เพราะว่า เอ่อ ล้วงแข้งไปแล้ว ล้วงแค่จุดที่ติดนะ ก็ ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้คือหมุนสบายละ ลูกแดด ร้อยสามสิบ สามสิบห้าหรือสามสิบแปดซีซีเนี่ยแหละ ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรนะผู้ชม ก็เกณฑ์สามมิล ตัดเองด้วย เดี๋ยวจะหาว่านั่นนะ จะหาว่าลูก ลูกลงไม่พอดีพอร์ตนะ นี่ ลูกสูบลงพอดีพอร์ตนะ เห็นไหม นี่ไง นี่ไง นี่ ลูกสูบลงพอดีสวยเลย อันนี้ลูกสูบลงสวย นี่ ลูกสูบขึ้นก็สวยนะ อ่า นี่ ข้อนิ่งๆเลยนะคันนี้หมุนลื่นด้วย ก็อันนี้ชุดนี้ลูกค้าไปประกอบเองก็มีล้วงแข้งแค่ จุดนี้นะ มีจุดที่ติดก้าน แล้วก็มีจุดตรงนี้นิดนึง อันนี้ยิงสายแล้วก็ล้วงตรงนี้หน่อย แล้วก็แต่งตรงนี้ ก็ตามสูตรผมนะครับ ร้อยสามสิบแปดซีซี สามสิบเจ็ดซีซีเนี่ย เราช่วงร้อยสามสิบมันไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ อันนี้ลูกเดิมแล้วกัน <coughs> นี่ลูกเดิมเบอร์สองร้อย โอเคนะ นี่ลูกเดิมเมตตองเบอร์สองร้อย อันนี้ลูกค้าสั่งไปประกอบเองนะท่านผู้ชม ก็เลย ไม่ได้ทำอะไรให้ ก็มีทำเสื้อ ตีปอกทำเสื้อยิงทราย ทำฝาสูบ แข็ง ทำข้อ ก็มีแค่นี้เอง อันนี้ส่งมาทำได้นะฮะ ก็ ราคาติดต่อได้ อันนี้มันบอกราคาไม่ได้ท่านผู้ชม ผมจำราคาไม่ได้จริงๆ อันนี้รวมเซ็ตรวมอะไร น่าจะ น่าจะ มันมี มีข้อก้านลูก ตีปอก มีซีลชุด มี ลูกปืนเกียร์เนี่ยลูกปืนเกียร์จุดเนี้ยสี่ตัว แล้วก็เอ่อลูกปืนข้างคอลูกค้าหามาเอง แล้วก็ไม่มีอะไรนะ ก็ทำฝาสูบ ยิงทราย เออ โอเค ก็ประมาณนั้นนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะอาทิตย์นี้แหละ น่าจะได้ส่งกลับเจ้าของแหละ แล้วเดี๋ยวให้เจ้าของติดคงติดเครื่องมาให้ชมแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย อยากให้มันถึงพันคนเร็วๆท่านผู้ชม เผื่อจะได้มีของมีอะไรแจกกับเขาหน่อยนะ เพราะว่า อะไรไม่ได้ใช้ก็พอมีนะท่านผู้ชมเผื่อใครอยากได้ คันนี้อ่าลืมบอกคือคันนี้เป็นผสมถังนะ ไม่ไม่ได้ใช้ปั๊มมอเตอร์ลูปแล้ว คือเจ้าของ สั่งอุดเลย สั่งอุดปั๊มมอเตอร์ลูปเลยก็เดี๋ยวจัดให้ฮะ โอเคครับก็ บ๊ายบายท่านผู้ชม